โอ้ย
ว้าว
โอ้พี่บีน
ถึงแล้วนะฮะ
ตึกที่ไหนเนี่ยโคตรสวยเลย
ไป เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
ได้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมรายการ Richy Drive Together นะครับ
ครับ
วันนี้ผมมาอยู่ที่โครงการอะไรนะเพิ่ง
The Rich รามาเก้าศรีนครินทร์ครับผม
อ๋อ ก็คือ The Rich พระรามเก้าศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ครับ
Triple
สเตชันอ่า
ใช่นะครับ ซึ่งเป็นโครงการพร้อมอยู่ใหม่ล่าสุดของ Richy เลยนะครับ
อือฮึ
วันนี้ผมก็เลยพามาดู ซึ่งพี่มีความพิเศษอย่างหนึ่งวันนี้พี่นัดน้องสาวคนสวยมา
เอ้ย
นะครับเพื่อ
สุดสวยอีกแล้ว
เห็นเขาน้องบอกว่าน้องอยากหาห้อง
อือฮึ
นะครับซึ่งพี่บอกให้ไปอยู่บ้านน้องก็ไม่ยอม
เอ้ย
พี่เลยต้องพาน้องมาดูห้อง
ก็น่าแบบเกรงใจพี่ละมั้ง
ใช่นะเกรงใจเกรงใจแมว
<laughs>
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวน้องน่าจะถึงแล้วแหละ เพราะว่าเห็นเห็นโทรหา
อ่าฮะนัดที่นี่เหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่เรานัดที่นี่น้องน่าจะรออยู่ในล็อบบี้แล้วแหละก็เดี๋ยวเราไปหาน้องกันดีกว่านะครับอ๋ออย่าลืมนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์
อ่าใช่ครับมีของรางวัลแจกครับผม
นะครับ อืม ใช่เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เป็นบัตรเซ็นทรัลมูลค่า สองร้อย บาทจำนวน สาม รางวัลนะครับสำหรับเอ่อ
อือฮึ
คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์รายการ
อืม
Richy Drive Together นะครับ
ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาน้องกันดีกว่าครับแล้วก็เราจะขึ้นไปดูห้องด้วยว่า
โอเค โอเคครับ
ห้องสวยขนาดไหนนะครับไปครับ
อือฮึอากาศร้อนมากเลยพี่วันนี้
ใช่โหเหงื่อเป็นเม็ดเลย ไปครับ
<laughs>
โอเค
อือหือ
เป็นไงฮะเรามาถึงส่วนกลางชั้นเก้าของ
ไม่
The List พระรามเก้าศรีนครินทร์เรียบร้อย เป็นไง
ถือว่าสวยนะพี่บีนใช่
ดูกว้างดูสวยไหม สุดยอดจริงๆนะครับ อ้าวเราเจอแล้ว
ไปอ้าวเจอน้องพอดีเลย
โอเค
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
พี่พี่พึกสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีจ้า น้องแมมเชิญจ้า
เชิญครับผม
ค่ะ
เชิญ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 นี่เป็นไงสวัสดีค่ะ
มาถึงนานยังครับเนี่ย
มาถึงสักพักแล้วค่ะตรงเนี้ย
อืม
อืมโอเคอ่ะแนะนำกับกล้องหน่อยจ้ะ
อ่าสวัสดีค่ะชื่อแพมนะคะ
โอเค และนี่ต้อนรับน้องแพมเข้าสู่รายการ Richy Drive Together
อืม เป็นสาวสวยอีกแล้วนะครับ
นะ ใช่ บอกแล้วว่ารายการพี่จะเน้นสาวสวยนะครับ
อีพีนี้
ก็คือรายการพี่เนี่ยจะเน้นสาวสวย พาสาวสวยไปดูห้องพาสาวสวยไปกินข้าวนะครับ
<laughs> อืม
อ๋อค่ะ
รายการพี่ไม่มีผู้ชายนอกจากพี่สองคนนะ
ไม่เอาใครแล้ว
<laughs> ไม่เอาพี่ไม่
ใช่
เดี๋ยวเกินเกินเฟรม
เอาผู้ชาย ใช่ใช่ใช่นะครับ แล้วประเด็นคือตอนนี้ได้ข่าวว่าน้องหาห้องอยู่
ใช่แล้วค่ะตอนนี้หาคอนโดใหม่
อืมเป็นไงคอนโดน่าอยู่ไหม
น่าอยู่ค่ะอันนี้คือแบบแค่เห็นแค่ส่วนตรงนี้นะยังไม่ได้รู้อะไรมากกว่านี้เลย
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ใช้แล้วสารถีพี่
ได้ค่ะ
ได้ได้ครับได้ครับพี่เบนครับโอเค
ไปตามฝ่ายขายไปพึกไปตามฝ่ายขายเพราะพี่อยากอยู่กับน้องเขาสองคน
เดี๋ยวมาสักครู่ครับผม
โอเค มาครับน้องพึกตามฝ่ายขายมาให้เราละ อ่าเชิญครับ อันนี้คือฝ่ายขายของโครงการ The List พระรามเก้าศรีนครินทร์นะครับ เชิญแนะนำเลยจ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อกิตครับผมเป็นฝ่ายขายของโครงการครับผม
เอางี้ที่นี่มีห้องแบบไหนบ้าง
ที่นี่จะมีห้องทั้งหมด สอง แบบครับ เป็นห้องปกติเพดานสูง
อืม
สองจุดเจ็ด เมตร แล้วก็ห้อง loft ครับ
อืม
ก็จะอยู่ที่
อ๋อ
สี่จุดสี่ เมตรครับผม
อ๋อแล้วแล้วแล้วอย่างห้องปกติราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่าๆครับสามล้านต้นๆ แต่ว่าภายในงานเราจะมีโปรโมชั่นด้วย
อ๋อ แล้วห้อง loft อะครับ
ราคา
ก็คือราคาก็จะเริ่มประมาณนี้
อ่าถ้าเอาเป็นราคาเริ่มต้นภายในงานดีกว่า
มาอ๋อ
เริ่มต้นภายในงานเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้าน
อืม
นะครับ เป็นห้อง ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตร
นี่คือ อ๋อ เห็นกิจพูดว่าภายในงานเราจะมีงานอะไรครับที่นี่ใช่ไหมเออ
อ๋อ โอเค ก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับโครงการ
อืม
The Rich พระรามเก้าศรีนครินทร์เราจะมีการจัด
อืม
Grand Opening นะครับ
ว้าว
ภายในงานเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นนะครับให้สำหรับลูกค้าที่สนใจโครงการ ด้วยราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านนะครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วก็ภายในงานก็จะมีกิจกรรมด้วยครับ มีการแล่ปลาแซลมอนนะครับสดๆเลยด้วยเชฟนะครับมืออาชีพให้ลูกบ้านได้ทานกัน
อ๋อ อืม อ๋อ
อ๋อแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ถ้าเกิดลูกบ้านที่จองภายในงาน
อ่า
ค่ะ
ทางโครงการเราจะมีส่วนลดพิเศษให้ โดยการจับฉลากนะครับ จะมีส่วนลดพิเศษอยู่ที่ สามหมื่น ถึง สองแสน บาทด้วย
โอ
อ๋อ แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าถ้าพี่พาวันนี้พี่พี่พาแพมมาดูอย่างเงี้ยแล้วพี่แพมแพมอยากจองใช่ไหม
้
ครับ
จองเท่าไหร่ครับ
จอง ห้าพัน บาทครับ
โอ้ถือว่าจองจองไม่แพงนะแพมเพราะว่าแล้วเดี๋ยวนะแล้วสมมติว่าแพมจองเนี่ยแล้วแพมก็ได้มีสิทธิ์เข้าร่วมงานไหมหรือ
โอ้ยห้าพัน ใช่ค่ะ น่าสนใจ
อ่า
มีสิทธิ์จับฉลากอย่างที่ที่กิจพูดไหม
ใช่ใช่ครับก็คือสามารถจับฉลากได้เลย
อ๋อ ใช่เพราะว่าตอนแรกกิจบอกว่าราคามันเริ่มสามล้านแต่ภายในงานเนี่ยมันเริ่มแค่สองล้านกว่าเองอะ
สองจุดเจ็ดเก้า ล้าน
ใช
โอ้ถือว่าถูกมา
ครับ
่
กอืมพาแพมขึ้นไปดูห้องไหม
ได้ครับผมห้องผมหรือเปล่า
อ๋อ
เอาเอาเอาห้องนี้ก่อนไหมคะพี่
ไม่เอา
อ๋อห้องนี้ก่อนเนาะโอเค
กูพยายามชวนไปบ้านแล้วแต่น้องน้องไม่หลงกลสักที
<laughs>
บ้านมีแต่คนรุ่นเก่าเขาอยู่กันพี่
ใช่อยากอยู่คอนโดค่ะพี่พี
เอ้
เห็นไหมเห็นไหม
ย
สนใจไหมคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่เอาผู้ชายมาเพราะมันจะสู้กับผมนี่แหละไปครับเดี๋ยวพาน้องแพมขึ้นไปดูห้องกันดีกว่า
โอเคครับผมเชิญครับ
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว นี่คือเรามาถึงห้องอะไรนะกิต
ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องขนาด ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตรนะครับ
อื
ถ้ารวมพื้นที่ใช้สอยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ม
สี่สิบเอ็ด ตารางเมตร เป็นห้อง loft one bed ครับ
อื มก็คือเรามาเจอเราเราจะเจอครัว
ตัวห้องนะครับ ตัวแล้วของห้องเนี่ยเปิดมาถึงเนี่ยจะเป็นชุดครัวก่อนเลยนะครับ
อืม
เป็นในส่วนของตัว pantry นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะแถมให้
โอ้ว้าว
โอ้ดีจังเลย
ใช่ ใช่ครับซึ่ง
อืมชอบชอบชอบทำกับข้าวไหม
ชอบค่ะหนูใช่
อืม
ปกติพี่เป็นคนทำกับข้าวนะครับไม่ต้องทำเลยถ้าอยู่กับพี่
ลา โอ้ยดีจังเลยค่ะ
เนี่ยครับมันคือเหตุผลที่ผมไม่เอาผู้ชายเข้ากล้อง
<laughs> ยังคงเป็นเหตุผล
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้
อ่ะ
นี้อยู่
คือเราก็จะกั้นเป็นสัดเป็นส่วนอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่เราจะมี partition ตัวนี้ให้ด้วยครับถ้าเกิดว่า
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทำกับข้าวนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นเลย
อืม
อ๋อกลิ่นก็จะไม่ออก
เพราะว่าเราจะมีตัวนี้ปิดนะครับถ้าเกิดทำเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของกลิ่นได้ดีมากเลย
อืม อ๋อก็คือก็คือให้ให้ทั้งเซตนี้เลยเหรอ
ครับผม ก็จะมี cabinet ให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนตัวตรงนี้นะครับจะเป็น top หินสังเคราะห์นะครับซึ่งข้อดีของมันเลยก็จะไม่บวมน้ำไม่ดูดสีไม่ขึ้นรานะครับ
อ๋อ อืม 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 อืม
ปกติถ้าเป็นที่อื่นก็จะให้เป็นพวกลามิเนตนะครับถ้าเป็น segment
เออเออเออ
อ๋อ
อืม
เดียวกัน อ่าส่วนตู้ของเราพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น soft close นะครับแบบนี้
อ๋อ
ไม่
โอ้
คือ
ต้องกลัวการกระแทก
ยอ๋อไม่ต้องกลัวปึ้ง
คือมันจะเหมือนแบบมันจะเบรกอัตโนมัติถูกไหมอ๋
ใช่ครับ
ใช่
มันจะไม่กระแทกจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของชุดครัวของเราไปอีกนานเลย
อ ว้าวถือว่าตอบสนองหนูไหม
อ๋อ ได้อะเบื่อทะเลาะกับพี่กิตก็อ่ะก็แบบ
อืม เผื่อทะเลาะกับพี่กิต
อ๋อไม่ใช่เหรอคะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเผื่อทะเลาะ
ไม่ใช่พี่มีนเหรอ
อันนี้อันนี้เราคุยกันอยู่แล้ว
กูเป็นคนพามา
อ๋อพอดี งงงอยู่ยังงงอยู่ยังไม่ตื่น
อ่ะโอเคงั้นเราเราไปที่ส่วนไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปดู living room ต่อครับ
โอเค
โอเคค่ะ
แต่เชิญด้านนี้เลยครับ
โอ้โหสวยมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยไอ้พึก มาทำอะไรตรงนี้พี่บอกให้ มึงกูว่าหาอยู่ว่าหายไปไหน อันนี้เราอยู่ในส่วนไหนครับคุณกิต
อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้อง one bedroom loft ขนาด
อืม
ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตรนะครับ ซึ่ง ยี่สิบหกจุดห้า ตารางเมตรเนี่ยจะเป็นเฉพาะพื้นที่ด้านล่าง เราจะมีด้าน
ค่ะ
อืม
บนด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยอีก สิบสามจุดห้า ตารางเมตร เท่ากับว่าห้องนี้
ค่ะ
จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเลย
อ๋
อืม
ครับต้องบอกว่า
อแล้วแล้วแล้วในบริเวณนี้มันมีคอนโดที่เป็น loft อีกไหม
โอ้ต้องบอกว่าย่านนี้ของเราที่เดียวเลย
โอ
อ่าเป็น
้
rare item มากๆครับสำหรับคอนโดของเรานะครับ
อื ม
ซึ่งห้อง loft ตารางเมตรละประมาณ เก้าหมื่น กว่าเนี่ยมันหาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อืมติดรถไฟฟ้าแบบนี้ด้วยยิ่งหายาก
เป็นไงคะชอบไหม
ชอบค่ะแล้วแบบอยู่คนเดียวน่าจะแบบสบายเลยอะโล่ง
อืมฮะ
ต้องการเขาอยู่เป็นเพื่อนไหม
เนี่ยกูกำลังจะพูด
ๆโดนแย่งซีนเหรอ
อ่ะ
เนี่ยมันแย่งซีน
พี่
อ้าวเหรอขอโทษทีพี่โทษทีโทษที
ตลอดเออ อ่ะขายของขายของไป
อ่ะโอเคครับก็สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้อง
เออ
one bedroom อย่างที่บอกเป็นห้อง loft นะครับถ้าใครชอบห้องเท่ๆมีสไตล์แบบคนรุ่นใหม่นะครับแนะนำที่นี่เลยนะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกมากๆสองสถานีถึงมักกะสันนะครับไปอโศกไปพระรามเก้าอีกแค่หนึ่งสถานีจากตัวสถานีอ่า
อืม ว้าว อืม อืม อืม
เอ็ม อาร์ ที นะครับหรือว่าจะไปสยามนะครับก็เลยไปที่พญาไทได้แล้วก็ต่ออ่า
อืม
บี ที เอส สายสีเขียวนะครับเพื่อไปสยามได้เหมือนกัน
ว้าวถือว่าเดินทางสะดวกมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีรถเนาะ
อ่า ใช่
ใช
เพราะ
ใช่
่
ว่าอย่างย่านอย่างย่านศรีนครินทร์อ่ะคือพี่เห็นว่ามันทำรถไฟฟ้าอยู่ค่อนข้างค่อนข้างรถค่อนข้างติดแล้วการที่เราติดรถไฟฟ้าสามสายอะแล้วเราวิ่งเข้าเมืองอ่ะสะดวกมาก
อือหือ ครับ ใช
แล้วก็มี่ทางด่วนด้วยถูกป่ะอืม
ทางด่วนหน้าโครงการเลยครับออกมานี่ก็คือสามารถกลับรถแล้วก็ขึ้นทางด่วนศรีรัชได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าจะวิ่งไปต่างจังหวัดนะครับไปชลบุรีระยองหรือว่าขึ้นภาคเหนือนะครับเราเส้นใช้เส้นกาญจนานะครับออกไปนิดเดียว
อืม ว้าว อืม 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 โอ้ถือว่า สะดวกนะครับการเดินทางทุกอย่างที่นี่ถือว่า perfect ในระดับหนึ่งเลยนะ
ไม่ไม่ระดับหนึ่งครับถือว่า perfect มาก
อุ้ย
เฮ้ยจริงๆเพราะว่าผมอ่ะขายมาหลายโปรเจกต์แล้ว
เนี่ย มันขายของเก่งไหมเนี่ยคุณวิภาดาดูไว้นะ มีอนาคตมาก <laughs> อ่ะโอเคแล้วเป็นไงฮะน้องสวยไหม
สวยค่ะแล้วก็ชอบด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ามันเป็นสไตล์คนรุ่นใหม่ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือ
อื ม อืม
มันอย่างที่บอกว่าสะดวกสบายมากแล้วแถวเนี้ยคือจากที่มองแล้วก็คือครบทุกอย่างเลยใช่
อืมเดี๋ยวนะอย่างห้องนี้เราจองเท่าไหร่อ่ะ
จองห้าพันครับ
เฮ้ยถูกมากแล้วแล้ว
ไปจองเลยไหม
อืมให้พี่จองให้เหรอจ๊ะ
<laughs> แต่ไม่มีอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> แล้ว เออโอ้ยมันต้องอย่างนั้นแหละค่ะมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
เลือกได้ไหมเลือกได้ไหมเลือก
มันคือ
ฮะ
ได้ไหมว่าจะให้ใครอยู่ด้วย
น้องบอกว่าน้องไม่เลือก
เลือกไม่ได้
น้องบอกว่าน้องน้องเลย <laughs> เทปนี้ห้ามออกอากาศนะ
เลือกไม่ได้ อ๋อ ไม่อยากให้เลือกก่อน
อ๋อ
อ่ะแล้วแล้วตอนนี้ห้องเนี้ยก็คือมีในวันงานไหม
มีในวันงานด้วยครับ ห้องนี้นะครับ
อืม
ปกติเนี่ยโครงการเราจะขายอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่าๆนะครับ
อ๋อ
แต่วันงานเนี่ย ก็ยังขายสามล้านกว่าแล้วแหละ แต่ว่าแต่ว่าเป็นสามล้านต้นๆ
<laughs> อ๋
อ๋อมีมี
อ่าครับ
อก็คือ
ส่วนลดมีส่วนลด
ก็คือวันวันงานที่ลูกค้าลูกค้ามาเนี่ยสมมติอย่างอย่างทำมาอย่างเงี้ยก็คือก็คือเลือกได้ทุกห้องถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นพร้อมอยู่หมดละ
ครับ อ่าสามารถเลือกได้ทุกห้องครับ แต่ว่าห้องที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจัดไว้ให้นะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยไม่มีตำแหน่งไหนที่ไม่ดีเลย ดีทุกตำแหน่ง
ยอด คุณขายของเก่งอย่างเงี้ยแหละผมถึงไม่ค่อยอยากให้คุณเข้ามาหาผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ขาย
อืมเรื่องอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณขายขายน้องผมอีกเนี่ย
อืม ฮะ
เนี่ยทุกวันนี้คุณก็หยอดน้องผมอยู่ตลอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้คือมาจากใจหรือว่าอะไรครับพี่
จากใจกูเลยแหละ
จากใจ
เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงนะครับอันนี้ก็เป็นว่าเป็นไงข้อมูลครบถ้วนไหมคะ
อ๋อเรื่องจริง ครบถ้วนเลยค่ะแล้วก็เห็นบอกว่ามีวันแกรนวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็คือมาแน่นอนเดี๋ยวแพมต้องมาจอง
อืม อ่า
โอเคครับเดี๋ยวขอไลน์ไว้ก่อนเลยจองกับพี่นะ
ได้ได้ได้ค่ะพี่กิตได้ค่ะ
ต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วนะครับผมจะผมจะไว้นะผมจะให้ผมจะไม่ให้เซลล์ผู้ชายมาเข้ารายการกับผมเป็นขาดนะครับโดยเฉพาะมันแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะที่ผมจะไม่ให้เข้าเป็นขาดนะครับซึ่งอ่าวันนี้ผมต้องขอบคุณน้องกิตเนาะที่แบบว่าให้ความรู้ให้ข้อมูลของคอนโดนี้นะครับ
ครับผม ครับยินดีมากๆครับ
เอ่อบอกอีกทีคอนโดนี้เอ่อเบอร์ติดต่ออะไร
อ่าเบอร์ติดต่อนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์หนึ่งสามสี่สามครับผมต่อเจ็ดนะครับ
อ่า ต่อเจ็ดอ่าโอเค
อ่า
ย้ำนะครับหนึ่งสามสี่สามต่อเจ็ดนะครับถ้าคือลูกค้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลนะครับเรามีเซลล์คอยให้บริการข้อมูลนี้อยู่ตลอดเลยนะครับซึ่งวัน grand เนี่ยเอ่อลงทะเบียนแล้วก็มาในวันที่ grand วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับคุณจะได้รับส่วนลดต่างๆอย่างที่น้องกิตบอกไปตั้งแต่ต้นละนะครับซึ่งผมมองว่าห้องสวย location ดี
อืม
นะครับเดินทางสะดวกเออมึงสนใจก่อน
ชี้อะไร เอาเหรอเอาเหรอเอาไม่ได้ โอเค
เออเดินทางสะดวกนะครับก็เดี๋ยวเราหิวยังจ๊ะ
หิวแล้วค่ะพี่บินอยากไป
อื
ไป
ทานข้าวแล้วค่ะ
ม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำการบ้านมา
ว่า
ทำการบ้าน
แบบไหน
เออนะครับการบ้านแบบไหนเนี่ยดูดิติดขัดภารกิจอ่าโอเค
แบบไหน ไหน
ไป
พี่
มีร้าน ที่จะพาไป
อ๋อโอเคพี่ทำการบ้านแบบ
แบบเด็ด
อ๋อ
ว่าเส้นสีนี้ศรีนครินทร์เนี่ยมันจะมีคาเฟ่แล้วก็มี
ค่ะ
ๆอืม
ร้านเด็ดๆนะครับซึ่งพี่ทำการบ้านมาเพื่อที่จะพาน้องไปทานอาหาร
อ๋อ
อืม
นะครับโดยที่ผมจะไม่เชิญเซลล์คนนี้ไป
อืม
อ่า
อ้าว
เพราะถ้ามันไปเดี๋ยวผมให้มันออกเอง
โอเค
เดี๋ยวเราเราค่อยไปกันทีหลัง
อ๋อเนี่ยต่อหน้าต่อตาครับโอเคครับผมขอบคุณคุณกิตมากเลย
โอ้ย
ได้
ที่ให้
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ยินดีมากๆเลยครับ
ความรู้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บไปครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปเลยบ๊ายบาย
ไป เย่น้องเขาหิวละ หลังจากเราดูห้องกันเสร็จเนอะเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะแพมเนาะ
ใช่ค่ะหิวมากไม่ไหว
ใช่
เออใช่พี่ก็เลยทำการบ้านมาเดี๋ยวพี่จะพาไป
แล้วตอนนี้ ค่ะ
ร้าน
อร่อยครับร้านนี้
ใช่คือว่าเป็นร้านอร่อยแล้วกันเนาะ
ใช่
มันจะอยู่แถวศรีนครินทร์สี่สิบ
นี่
ซึ่งเราจะจากที่เรามาคอนโดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณแค่ห้านาทีหรือสิบ
ค่ะ อ๋อ
สิบถึงสิบสองนาที เอ่อแต่ย้ำนิดนึงนะว่า เอ่อสายเนื้อห้ามพลาดเลยนะร้านนี้
ใช่
อ๋อ
เออ
ร้านนี้ดังเรื่องเนื้อ
แต่แต่แต่เสียดายที่ที่แพมบอกแพมไม่ทานเนื้อเนาะ
อืม
ใช่ค่ะแต่เห็นว่ามันมีเมนูอื่นด้วยหลาย
อืม ใช่ใช่มี
ใช่
อย่างใช่ไหมคะ
เมนูอื่น ถูกครับ
อืม
มันแล้วแบบทุกเออเขาเรียกว่าอะไรนะทุกเพจทุกรีวิวอ่ะเขาก็ส่วนใหญ่เขามาร้านนี้กัน
อือฮึ
เออเส้นนี้ใช่
ออก
เป็น
นะ
รายการเย
ร้านดั
ใช
ครับร้านนี้
่
เป็นร้านดังว่าง่าย
แล้วแล้วถ้าปกติมันไม่มีถ่ายรายการเนี่ยน้องแพมทำอะไรอยู่ครับ
ๆก็มีรับงานอีเวนต์ทั่วไปค่ะฟรีแลนซ์ใช
อ๋อ
่
ก็เราแบบเรามีเขาเรียกว่าเปิดโครงการใหม่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบ
อ่าใช
ได้
ให้น้องแพมเป็น
่
ค่ะ
พี อาร์ ให้เราหน่อยนะเป็น
หรือไม่ก็มอเตอร์โชว์นี้เจอกันนะคะ
เอ้ยฝากงานฝากงาน
<laughs> มาฝากงานฝากงาน
เออฝากงานด้วยฝากงานด้วย
แฝงแฝง
โชว์
แฝงไปเจอได้ค่ะ
เออ เอาเหรอเดี๋ยวนะมอเตอร์โชว์เขามีเขามีเขายังจัดอยู่หรือเปล่า
จัดอยู่
ใช่ค่ะเดี๋ยว ยี่สิบสอง มีนานี้จนถึงวันที่ สี่ เมษา
อืม
อืม
ยาวๆเลย สิบสี่ วันเจอกันได้
อ๋อถ้าอยากเจอน้องแพมตัวเป็นๆนะฮะ
ไปเจอที่บูธยามาฮ่าค่ะ
โอ้โห
อ่าอยู่บูธยามา
ยามาฮ่า
ยามา
ฮ่า
ยามาฮ่าต้อง
ฮ่าต้องเข้าแล้วนะ
ยามาฮ่าต้องเข้านะ
ต้องเข้าแล้วนะ
ตอนนี้นี่นี่แอบโฆษณาให้ด้วยนะแล้วดูเออเพจคอนโดเราคนตามเป็นแสนนะ
พูดขนาดนี้ต้องเข้าแล้วนะ อ่า
ต้องเข้านะ
ต้องเข้าแล้ว
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไป
ร้าน
ไปกินข้าว
ลาไปร้านกัน let's go
กันเถอะ
หิวไป แล้วนะฮะเราก็มาถึงร้านเลยนะพึก
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่อร้านอะไรนะพี่เบนเอาไปมาโคขุนครับผมอ่า
อาอาอาไปนา อาไปมาโคขุนนะครับและนี่ดูครับ กับข้าวที่เราสั่งมานะครับซึ่ง
น่ากินทั้งนั้น
น่ากินทั้งนั้นเลยซึ่งซึ่งประเด็นนะที่เด็ดเลยนะครับ นี่ฮะ ที่ signature คือสมองวัวอ่าซึ่งหากินยากมากเลยนะครับ
signature ครับ อือฮึ
คือถ้าถ้าคนไม่เคยกินเนี่ยหรืออะไรเงี้ยซึ่งผมเคยกินละมันอร่อยผมเลยสั่งนะครับแล้วก็ทีเด็ดคือลิ้น
ใช่ อือฮึ ต่อมาก็คือลิ้น
อ่าซึ่งร้านเนี้ยนะครับ เดินทางจากเดอะริช
พระราม
พระราม
พระรามเก้า
เก้า
เก้า
ศรีนครินทร์เนี่ย
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ค่ะ
เออมาแค่ห้านาทีหรือถ้ารถไม่ติดนะประมาณห้านาทีก็ถึงละ
อืม ถ้ารถติดก็ประมาณสิบถึงสิบสองนาทีครับ
นะ อ่าถูกครับนะครับก็เราจะมาลิ้มรสความอร่อยของที่นี่กัน
อือฮึ
นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยคือ signature ของที่นี่หมดเลยซึ่งที่เนี่ยจะดังเรื่องเนื้อ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเนื้อโคขุนอย่างดีเลยครับแล้วราคาเนี่ยเราแตะ
ได้ค่ะ
ก็ไม่แพงนะอือฮึ
ต้องได้ใช่ ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เอ่อเก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับซึ่งเลิกงานคุณก็แวะมากินได้อะ
ใช่ครับผม
โอ้สุดยอดเนาะเราจะลองชิมกันเลยไหม เพราะ
ได้
ได้
ว่า
ฮะ
ค่ะ
เนื่องจากเราหิวแล้วหลังจากเราฝ่าฟันฝนกัน
เอา
ได้
มา
มานะ
ฮะ
โอเคงั้นเรา
พี่แพ
ได้ค่ะ
ชิมกันเลย
มจะกินข้าวก่อนหรือโรตีก่อนนะฮะ
นี่ไงเดี๋ยวให้พี่บีมเป็นคน
อ๋
อ๋อโอเค
ประธานเปิดพิธีก่อน
อเป็นประธาน เราต้องมีจังหวะไหม
ทัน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 
แน่แน่แน่
อ่า
ทัน
แน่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  เอาไม่ติดนะอ่ะได้แล้ว
อ่าเรียบร้อยโอเค
เยี่ยม
ต้มยำหนึ่ง
อ่ะ
ลุยจ้า
อันนี้คือเมนูหนูอ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะไก่
ครับ
เออ
กรอบ
ซึ่งที่นี่มีโรตีด้วยฮะ
อือฮึ
ที่นี่มีครบทุกอย่างเลยของหวานของเอ่อของหวาน
ค่ะ
นี่ครับโรตี
ของคาว
ใช
มีครบหมดเล่ยนะครับซึ่ง
นี่ชาด้วย
นี่ นะครับเราเลือกคุณชอบอะไรคุณทานอันนั้นได้เลยครับเมนูเขาเยอะหลากหลายมากนะครับโอเคเราชิมกันดีกว่าเนาะ
อือฮึ ถ้าคนชอบเนื้อไม่ควรพลาดครับ
ไปเลยค่ะ เราจะไม่คุยกันแล้ว
อ่าถูกสิเราจะไม่คุยกันแล้วนะเราจะทานละ
<laughs>
ลุยครับผม
ลุยครับอ่า
เลยค่ะอยากรู้ว่าข้าวเขาอร่อยเปล่า
มีการแบ่งปันกันแล้วนะฮะตอนนี้
<laughs>
คือหิวจริงจังมาก
อันนี้คือน้ำ
นี่จ้าพี่เมน
น้ำพริกนรก
อ่าใช่ครับน้ำพริกนรก
คนเราพวกเราต้องเหมาะกับเรื่องพวกนี้
อืม
นรก
แล้วก็ว่าไปพี่บินคนเดียว
สินเสมอกันเท่านั้นถึง
ใช่
นะผมไม่เกี่ยว
มาเจอกันได้นะ
อืมมันคือศีลเสมอกัน
ใช่ถึงมาเจอกันได้อืมจานนี้อร่อยน้ำพริกนรก
โอเค เหรอแล้วของหนูอร่อยไหม
ของก็อร่อยค่ะเป็นกะเพราไก่
อืม โอ้
กรอบ
อย่าลืมนะครับอ่าอาใบอาใบมานะครับเอ่ออาใบมาโคขุนนะครับ
เอาไปมาโคขุนครับชื่อร้าน อือฮึ
อยู่ศรีนครินทร์สี่สิบเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่ทุ่มรับรองว่าสายเนื้อห้ามพลาดอร่อยเด็ดมาก
ครับผม ใช่ครับ
เจอกัน เราอิ่มกันแล้วเนอะเราก็ต้องมา
อิ่มมากครับ
ใช่ไหมฮะอิ่มไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ใช่แล้ว อิ่มค่ะอร่อยด้วยคือมีเยอะมากขนม
อ่า ใช่แล้วเมนูแบบหลากหลายมากแล้วเป็นเมนู
เยอะด้วย
อืม
signature ที่แบบเฮ้ยเราเราไม่เคยได้กินอ่ะ
บางบางอย่างก็ไม่เคยได้กิน
ใช
ใช่อย่างอ่ย่างมันสมองเนื้อ
อ่าใช่มันสมองวัว
อย่างมันสมองวัวเงี้ยแบบ เฮ้ยสุดยอดอ่ะซึ่งแบบถ้าคนทำไม่เป็นคือมันจะไม่อร่อยแล้วมันจะมีกลิ่นอ่ะแต่ซึ่งแบบ
อืม ใช่
อืม
ที่พี่กินเมื่อกี้คือมันอร่อย
ใช่
นะ
ลิ้นวัวเหมือนกัน
เขาเอาไปคลุก คลุกกับขมิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้ที่เด็ดอะไรนะข้าวคลุก
ใช่
ข้าวคลุกน้ำพริกนรกครับ
บิ๊กนรกอืมเนื้อ
อ๋อเออเออ
เนื้อแดดเดียว
แดดเนื้อแดดเดียว
สุดยอด
อร่อยสุด
จริงสายเนื้อนี่ห้ามพลาดจริงร้านนี้ผมขอบอกเลย
ๆใช่ครับ
จริง
แล้วแล้วถ้าคนอยู่แถวคอนโดเดอะริชพระรามเก้าศรีนครินทร์เนี่ยคือแบบมาง่ายมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
อืมแล้วแบบ
มันไม่ไกลจากตัวคอนโด
แล้วคือทีเด็ดคือร้านมีที่จอดรถด้วย
อืม ใช่
อือฮึ
เออเออซึ่งมันสะดวกสบายตรงเนี้ยจริง
ใช่ที่จอดรถกว้าง
ใช่ครับ
จริง แล้วแบบเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปจอดแล้วจะเจอปรับเจออะไรเลยนะคือร้านมีที่จอดรถคือทุกอย่างแบบ อำนวยความสะดวกให้เราดีมากเลย
อืม
นะครับแล้วหลังจากจบสายคาวไปละมาที่สายหวาน
ไป
อือฮึเดี๋ยว
ใช
ต่อ
เราไปต่อที่
่เราจะไปต่อ
กินข้าวไม่
ร้าน
กัน
กินหวานไม่ได้นะ
อือฮึ
ถูกครับผมนี่เราจะไป
<laughs>
ซึ่งซึ่งคาเฟ่เนี่ยมันมันอยู่ใกล้กับ
คอนโด
ใช่
เรียกว่าอยู่ตรงข้ามเลยครับพี่บิน
อ๋อ ตรงข้ามเลยใช่
เออใช่
คอนโด
ไหมคะ
ใช่ถูกถูกซึ่งมันก็การเดินทางอ่ะจริงๆแล้วศรีนครินทร์อ่ะมันมีเออเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะเยอะ
นี้ ใช่
นะครับอย่างแบบตลาดนัดรถไฟ
อ๋
อือฮึ
ซีคอนสแควร์
อ
อืมพาราไดซ์เออใช่แล้วถ้าแบบเลยไปตัดไปตรง
พาราไดซ์อะไรอย่างเงี้ย
บางนาก็จะเป็นเมกะบางนาละ
ใช่
ทุกอย่าง
อ๋อต้องจอแหละวันที่วันที่เขาจะ
ซื้อใช่เดี๋ยวจอก็ได้
grand opening ก็คือวันที่จะมีโปรโมชั่นก็คือวันที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนี้
เออใช่แต่แต่โปรโมชั่นเราก็จริงๆแล้วถ้าลูกค้ามาลงทะเบียนไว้อะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ก็ก็จองสิทธิ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช
อ๋อได้
เออจองสิทธิ์
่ครับผม
เลยแล้วก็เข้ามาวันนั้นอีกทีที่จะมีกิจกรรมแล้วก็มีส่วนลดเพิ่ม
ใช่ ใช่คุณเข้าไปในเว็บไซต์ของ
ใช่
Richy อะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนไว้
อือฮึ
อื
เออคุณก็จะได้รับสิทธิ์นั้นแล้วก็วันงานคุณก็คุณก็มาที่โครงการแล้วก็เรามีเซลล์น้องๆยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับแต่
ม
ใช่
ถ้าคุณอยากเจอน้องแพมก็ไปงานมอเตอร์โชว์หรือหรือถ้าถ้าถ้าน้องแพมจะมาจองวันงานที่ยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดมีนานี้ก็ก็ได้ก็มาเจอตัวจริงน้องแพมได้ผม
ได้ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าน้องน่ารักมาก
ใช่ครับ
จริงผมปลื้มผมชอบเทปนี้สุดละ ผมก็พูดทุกเทปแหละ
<laughs> เพราะเทป
ใช่
เพราะเราก็พูดเหมือนกันทุกเทปไง
พี่บินพูดงี้
เอาใจหน่อย
ตลอด
เอาใจทุกเทป
อืมใช่ใช่เราก็ต้องแบบเราก็ต้องเอาใจตาม
อ่า
ตามน้องที่มากับเราเนอะ
อือหือ
แต่น้องน่ารักจริงนะ พี่ปลื้มเออพี่ปลื้มพี่ปลื้ม
confirm ครับ confirm
แย่งข้าวพี่กินทุกคนเลยค่ะ <laughs> ชิมชิมชิม
ใช่ คือน้อง คือน้องหิวมากอ่ะคือไปถึงแล้วแบบน้องหิวมากอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไปดูที่ว่าร้านนั้นจะสวยขนาดไหนนะคาเฟ่ที่พี่จะพาไป
ได้เลยค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวเรา
บ
ไป
Let's go Let's
าย
let's go ไปลุย
go
ว้าและแล้วเราก็มาถึงคาเฟ่
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ถึงข้าวของหวานแล้วครับตอนนี้
ใช่ใช่วันนี้เราวันนี้เราเอากันครบเลยของคาวของ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
หวานเรียบร้อยนะครับซึ่งร้านนี้คือร้านอะไรนะเพิ่ง
อ่าเมลเบิล
Marble
เออเวอร์คาเฟ
คาเฟ่ครับมาเบิล่
Cafe นะครับ ร้านจะเปิดเก้าโมงถึงหนึ่งหนึ่งทุ่ม
อือฮึ
ซึ่งร้านเนี้ย มันดีตรงนี้คือ
อยู่ตรงข้ามโครงการเลยครับผม
อยู่ตรงข้ามคอนโดอ่าอยู่ตรงข้ามกับเดอะริช
พระรามเก้า
พระรามเก้า
พระรามเก้าศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งแบบแล้วแล้วแล้วที่ที่ดีกว่านั้นคือ ข้างๆมีร้านข้าวต้มด้วย
ใช่ครับ
อ่าซึ่งก็เปิด เปิดเปิดตอนเย็นนี่แหละซึ่งเวลาคุณหิวหรือคุณอะไรเงี้ย
เปิดตอนเย็นอือฮึ
คุณข้ามมาได้อะ
อือฮึ
มันใกล้มากเลยนะครับมัน มันพร้อมทุกอย่างอะที่เนี้ยเนาะ
ใช่
ใช
มี
่
นะครับ
ทั้งอาหารคาวอาหารหวานครบ
อ่าถูกถูกนะครับแล้วพร้อมทั้งเรื่องของกินการเดินทางช้อปปิ้ง
อือฮึ อือฮึ
ครบหมดเลยแล้วเป็นไงครับน้องแพมหลังจากวันนี้
ใช่
คือ
เรามาอยู่กันทั้งวันละ
ค่ะจากที่แบบว่าเราได้ไปดูในส่วนของอ่าโครงการ
อืม
The List นะคะพระรามเก้าศรีนครินทร์เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็ได้ดูทั้งตัวห้องแล้วก็ไหนจะมาขับรถว่ามีอะไรกินแถวนี้อะไรอร่อยบ้างใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืม ใช่ ทางทางเรือมันก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะคือฝนตกฝนตกหนักมาก
ซึ่ง ใช่ฝนตกหนักมากนะหัวก็เริ่มฟูแล้วจริงๆแล้วนะคะแต่ก็จะบอกว่ามันครบจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาล
ใช่ใช่ อืม อืม
อือฮึ
เองหรือว่าจะเป็นในส่วนของมหาลัยเองก็คือที่ทำงานต่างๆคือมันครอบคลุมแถวนี้หมดเลยต่อไปตรง
อือฮึ
อืม
นี้ก็คือเทียบจะว่าแบบมันจะคนจะเยอะขึ้นแล้วว่าการเดินทางก็สะดวกมากอย่างที่บอกว่ามีรถไฟฟ้าถึงสามสายเป็น
อืม ใช่
ใช
station
ถู
่
ด้วย
กต้องครับแล้วก็ย้ำนะครับ วันที่ grand opening คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้นะครับเอ่อรับส่วนลดมากมายเลยตั้งแต่ต้นคลิปที่เราบอกไปนะครับหรือถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท richy ดอท ซี โอ ดอท ซี เอช ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ปิดท้ายนี้นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
น้องมีฝากผลงานหน่อยไหมคะ
ก็แพมนะคะเดี๋ยวล่าสุดนะคะก็จะมีงานมอเตอร์โชว์นะคะที่
อือฮึ
อืม
จะถึงนะคะกับบูธยามาฮ่าค่ะใครว่างนะคะก็ไปเดินได้นะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนานี้จนถึงวันที่สี่เมษายนนี้ค่ะ
จ้ะ อ๋อ โอ้ยหลังหลังหลังงานแกนเราเลย
ใช
ใช่ก็คือ่ไปแกนก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปทำงานต่อ
ถูกไหม เออ ถ้าถ้าอยากเจอเออถ้าอยากเจอตัวจริงน้องนะครับ
ใช่
ใช่
ไปที่ที่เอ่ออะไรนะ
ค่ะ มอเตอร์โชว์
มอเตอร์
มอเตอร์
ค่ะที่
โชว์
โชว์
เมืองทองธานีค่ะ
เพราะว่าน้องอาจจะมาจองห้องวันที่ยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
ใช
<laughs> พักดูโชคแล้วนะค
่
<chuckles>
รับแล้วก็มี ไอ จี อะไรให้ลูกค้าติดตามไหมคะ
อ๋อไอจี กับ Facebook นะคะ ไอจี
อืม
ก็คือแพมค่ะ P A M จุดเขมาประภาก็คือ K H E M A
อืม
P A P H A หนึ่งค่ะ
เอ
อืม
ใช่ค่ะ
ไปติดตามน้องได้นะครับน้องน่ารักมากอัธยาศัยดีสุดๆน้องไม่ยิงเลยอ่ะเล่นได้สนุกมากเลย
<chuckles>
อย่างนี้ค่ะ
ผม พี่ก็สนุกมากเลยเออ
น่ารักครับ confirm <chuckles>
confirm แล้วก็ ก่อนจะปิดท้ายและปิดเบรกรายการนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบัตรใช
อือฮึ ใช่ครับมีของรางวัลมอบให้
่ บัตรเซ็นทรัลนะครับมูลค่าสองร้อยบาทจำนวนสามรางวัลนะครับซึ่ง
ใช่ครับผม
เอารางวัลเลย
ใช่ซึ่งน้องแพมแชร์ได้นะเดี๋ยวพี่
สามรางวัลครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแพมจะแชร์เผื่อจะเป็นผู้โชคดีแต่เขาเห็นหน้าแพมก็ปัดแพมหนีแล้วตอนนั้น
เดี๋ยว เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลือกให้เลยพี่สามารถใช้สิทธิ์เลือกได้
<laughs> อ๋อ
นะครับแล้วก็
สิทธิ์ส่วนตัว
โอเคงั้นก็ อี พี หน้านะครับเราจะไปที่ไหนแล้วก็
อืมรับใคร
แขกรับเชิญเราจะเป็นใครเป็นสาวสวยแบบนี้แหละ confirm เลย
อืม
สวยทุกเทปอยู่แล้ว
สวยจริงครับสวยทุก อี พี
นะ
ไปเลยไปดี
แล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวทานพักเหนื่อยก่อนเนาะหิวเหนื่อย
ครับผม
มาทั้งวันแล้วครับแล้ว อี พี หน้าเจอกันครับบ๊าย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บาย
ย
ค่ะ